ได้แล้ว
สวัสดีกันด้วยนะครับท่านกำลังชมรายการ Channel นะครับวันนี้พบกับผมในรายการ Channel นะครับ ก็วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับนั่นก็คือ พูดหน่อยครับ ส่งเสียงนะครับ
โคตรช้าเลย
พูดหน่อยครับ
<laughs>
นะครับ
โคตรช้าปันบุหรี่โคตรช้าเลย
นี่ครับมาแล้วครับคุณบีมไทแลนด์
4399 3% 5แล้วโอ้โห
29 ครับ
5แล้วเว้ย
คุณบีมทีเฮดนะครับ แนะนำตัวหน่อยเฮ้ยอย่าตีกันดิ แนะนำตัวหน่อย
ผมบีมแค่นั้นแหละเออ
นะครับอ่ะทักทายนะ
ผมบีม
ครับไปตัดไม้กันไปตัดไม้
ทำไม มองหน้าทำไม มองหน้าทำไม
ไปตัดไม้
เดี๋ยวมึงฟังเพลงก่อน
อย่าเดี๋ยวคนชมมันแน่นั่น ถ่ายคลิปขอห้ามส่งเสียง นะครับอย่างแรกเราต้องตัดไม้นะครับ เราจะสร้างบ้านตรงชายหาดกันนะครับ เดี๋ยว part หน้าเราก็จะมาตอนที่เรา part หน้าเราจะไปลงถ้ำใช่ไหมครับลงดันนะครับ
ดู
part หน้า part นี้ยังครับ
รวยหัวคันอะไอ้ปันตัดไม้หมดดิ
สามสิบ สาม 30 ปีผ่านไปเพิ่ง 24%
ก็หมดแล้วนะ ก็หมดแล้วนะมีแต่ใบไม้รอให้มันหล่นเป็นเมล็ด
เอาทำไมมันมีแค่ต้นเดียวอะเล่น
เดี๋ยว ผมหา
หลาย
แมปเกาะเหรอ
อาหารให้เดี๋ยวผมหาอาหารให้
อ๋อ
เดี๋ยวผมหาอาหารให้นะครับ
ต้องตัด ครับ
ขาไก่
คุณ คนอยู่
ข้าวปลาหมึกอุ้ยไม่ใช่
เดี๋ยว part หน้าเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาอีกหนึ่งคนนะครับ
เอากินได้
ซีมึงเอาพันน่ะ
เออรู้
นะครับ ครับ
เอาเตียงให้
น้องอยู่ข้างหลังนะ
ไอ้ปันเอาเตียงไหม
ตัดไม้ไป
มีให้มีให้
เอาอัปเดตต้องฆ่าแกะ62นะครับเอ๊ะ9ขนนะครับเพราะ part หน้าเราต้องกัน 3 คน
ปันอันนี้ที่ใส่รถเหรอ
เฮ้ยแกะอย่าเพิ่งฆ่าดีกว่าปันแกะอย่าเพิ่งฆ่าดีกว่าวะ
ทำไมครับ
เอาไว้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอเจอเหล็กก่อนจะได้มีเยอะ
อ้าวน้องกินไม่ได้เหรอครับ ใช่มันซื้อเลอะครับ
นู่น
เออคุณปันมานี่ก่อนดิ
เราจะ ครับอะไรครับ เดี๋ยวเราต้องตั้งบ้านตรงชายหาดครับเพราะว่ามันมีน้ำไว้เหมาะสำหรับทำฟาร์มครับอะไรครับ
ผมสร้างให้เอาไหม
สร้างเลยครับ
บ้านอะ
ครับเดี๋ยวผมสร้างเองไม่เป็นไรครับ
ผมสร้างดีกว่าเชื่อผมดิ
ก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอตัดไม้ก่อนครับ
แต่ต้องถ้าผมต้องสร้างแบบอลังการ
เอ้ย
คฤหาสน์นะ
โอเคครับ ถ้าคุณสร้างนะ
ผมจะไปสร้างตรงนู้นอะ
ตรงไหนอะ
นู่นอะ
คุณ
คุณตามผมมาสิครับ
ทำเอ๊ะ เกาะนั้นเหรอครับ
นู่นอะตรงนู้นอะตรงนู้นอะตรงนู้นอะเอ้าคุณมายืนบังผมทำไมอะ
เกาะนั้นเหรอ
เออ
อุ้ย
เฮ้ย มีรถผ่านมาแถวนี้
เฮ้ย นะครับเกาะนี้มีถ้ำไหมเนี่ย
โอ้เจ็บ
ปัน ฉลาดไอ้นี่หน่อย มันยาก ขี้เกียจรอ
เอาไอซีจะได้เล่นได้
ขี้เกียจรอ
นะครับเมื่อกี้ผมเงียบไปขออภัยครับมีคนคุยด้วยกระซิบกระซิบนะครับ
คือว่าอยู่ครับ
เฮ้ยเหี้ย อย่าไป
นะ
spoil ดิโอ้คุณปันอยู่ไหนแล้วเนี่ยผมหาคุณตันไม่เจอเอ้ยไม่ใช่คุณปัน
โอ้
ปันไลซียังไงวะ
นั่นน่ะ
ไลซีจะเล่นยังไง
นะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บกำลังโหลด
เราค่อยออกไปเราค่อยสั่ง
เออค่อยตอนหน้าก่อน
สักครู่ครับ ก็มากันต่อเลยครับจากที่ผมตับทายไปเมื่อกี้ครับผมมีธุระอย่างหนึ่งครับเอ้า
ไม่ใช่ธุระเน็ตมึงหลุดอะ
คุณบีม ครับ
ทะลุ
เน็ตหลุดนั้นนั่นก็คือธุระแล้วครับเอาคุณบีมไปไหนอะ
ไม่ใช่ คุณบีมอยู่บนฟ้า
คุณบีมครับเดี๋ยวผมเปิดซอมบี้ด้วยนะ
ผมอย่าไม่
เปิด ไอ้เหี้ยตกเลยคุณบีมจะตีผม เอาคุณบีมไปไหน ผมกำลังจะตัดไม้ต้นนั้นพอดีเลยเฮ้ยเราระวังซอมบี้นะครับผมเปิดซอมบี้ไป1 ขีด
ค่อย
เฮ้ยนั่นไงครับซอมบี้ปิดปิดปิดครับปิดปิด
บอ เอาอย่าเพิ่งปิดสิ
เฮ้ยเราต้องตัดไม้ก่อนปิดไอ้ก่อนเปิดครับ
วันพันก็ต้องสร้าง
สร้างบ้านให้ได้ครับ
บ้าน สร้างบ้าน
เฮ้ยเราสร้างบ้านใต้ดินดีไหมเรา
ไม่เอาตรงเนี้ยสร้างตรงเนี้ย
เสียไม้ ครับครับก็ได้ครับก็ได้
เฮ้ยใต้ดินหรือใต้ดินดีกว่าไป
มันไม่เสียไม้เยอะครับ
เออเราตรงไหนล่ะตรงนี้เนาะเนี่ย
ตรงที่มันเป็นเนินเขาครับ
ตรงนี้นะหรือเอ้ยหรือว่าตรงนู้นเดี๋ยววะ
ตรงที่เป็นเนินเขามันจะได้
เนี่ยแต่ตรงเนี้ยตรงตีนเขาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ เออได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย
ได้ยินครับมั้ง
ไม่ผมถามผู้ชม
เนี่ยตรงเนี้ย
ตรงตีนเอ้ยไม่ใช่
ตรงที่ผมอยู่เนี่ยเป็นแบบ
เอาโอเค
เรามา
ขุดลงไปว่าจะเอาตรงไหนอะ
เดี๋ยวผม นี่
มีไฟไหมอะ
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวผมเผาให้ นี่ แล้วก็นี่
0.14 จุดละ
นะครับ 0.14 อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน 0.14.0 นะครับ เฮ้ยคุณต้องใช้จอบสิเดี๋ยวผมให้
ไม้ผมไม่มีไม้
ไปหนึ่งอันเดี๋ยวผมให้หนึ่งอัน
โอ้
จอบ
ไม่จอบไม่ต้องเอาแล้ว
ไม่ได้ทำ
ใจเย็น
เอา
อย่างนั้นครับ
เฮ้ยไอ้ซี ไอ้ซี
ใจเย็นกูจะดู
ไอ้ซี
กูดูอันนี้ก่อน
ไม่
อะไร กูรู้มึงอัดอยู่กูดูว่า
ครับขออภัยจริงๆครับมีคนมารบกวนการถ่ายคลิปครับ
ทำไมต้องเป็นกูจัง
ขอ ไม่เอาพั่วได้ไหมอะ
โอเคครับ
เอาจอบอะ
ก็เนี่ยครับจอบ
ไหนอะ
ผมโยนไปแล้วคุณไม่เอาผมก็เลยเก็บใหม่อันนี้
อยู่ไหนอะ โยนมาดิ แล้วมันพั่วรู้จักพั่วกับจอบไหมเนี่ย
นั่นแหละ จอบไม่มีครับในไมค์ครับไม่มีจอบ
บ้านมาครับ
ที่ขุดอะ
ก็นี่แหละที่ขุดดินนะครับนี่แหละครับ
ที่ขุดหิน
ยังไม่เห็นหินเลยครับมานี่
เอาไม้มาให้ผมดิ
หินนะครับ
ไม้
บิ๊กแอ็ก ไม้คุณก็เอาไป
ต้องแบบ
มี12 อันครับเอาคุณไม่เก็บสิ ตอนนี้ก็เวลา6 นาที 14 วินะครับ
รีบรีบ
ก่อนที่คลิปจะจบ
ผมไปสร้างบ้านก่อน
สร้างบ้าน สำหรับผมผมไม่ใช่สร้างอย่างนั้นนะ
สร้างอย่างนี้แหละดีแล้ว
งั้นเราสร้างบ้านใกล้กันนะไหม
บ้านเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวกูทำให้ใหญ่ๆให้
โอเคก็ได้
เซิร์ฟคุณแหลกว่ะมันแหลกๆอ่ะ ฮะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แล้วกูจะเข้าไปเล่นไงวะ
รอ part 2
ก็ใช่ไงแล้วจะเข้าไปยังไง
ก็เข้าด้วยกันนี่
ผ่านมา
กูเล่นไม่ได้แล้ว
ทำไม
เล่นไม่ได้ก็ต้อง
รออีกนาน
รอทำไม ไอ้ปั้นอย่ามาแย่
กูรอโหลดนี่ไง
งหินน่ะ ปั้นแย่งหิน
กูรอโหลด
โหลดอะไร
ยังไงไหมครับก็รออีกนาน
ก็พรุ่งนี้มาโหลดด้วยกันนี่ไง วันนี้กูไอ้ปั้นเดี๋ยวขุดให้
เฮ้ยทำเป็นประตู
เฮ้ยเดี๋ยวกูขุด
เฮ้ยแกไม่ได้ขุดเป็นบันไดไม่ได้ขุดเป็นบันไดนะตรงนี้เป็นประตู
เออรู้แล้วมาเดี๋ยวทำให้
ทำเป็นก็เถอะไม่ไว้ใจ
เออกูเก่งกว่ามึงแล้วกันอ่ะ วัดกันมาละใครสร้างบ้านสวยกว่ากันอ่ะ เอากูสร้างเองเลยปะ
โอ้ยโทษโทษโทษ คุณไปตัดไม้นะ
สร้างเองเลย
ตรงนี้ก็เป็นนี้ ขุดดินอุ้ยแหลกอ่ะ
รอ ต้องรอ
เงียบไว้
นะครับเราต้องการหินนะเพื่อทำเตาเผามาเผาเป็นไฟครับเป็นถ่านนะครับ เราจะได้สว่าง
คุณป้านเอาหินมาหิน
ครับครับ
น้องมาเล่นตรงนี้
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมอยู่
อะไรเนี่ยโอ้โหป้ายอ่านว่าอะไรเนี่ย
อ่านไม่ออกครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขอทำเตาเผาไม้นั่นก่อนครับแป๊บนึง ผมมี3อันนะ
อะไร
หินครับ
มีแค่3 อันเองเหรอ
ครับ
ผมไปขุดเพิ่มเองแล้วกัน
เอ้ยอันนี้มันทุเรศกับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวพี่เอาให้พี่เอาให้
เอ้ยเราต้องทำเตาเผาเราต้องวางเตาเผา
น้องเป็นอะไรได้ยังอ่ะได้แล้ว
น้องผมลองครับ ขออภัยครับในความไม่สะดวกสำหรับการถ่ายคลิป
น้องจะเอาหนังสือ
ในวันนี้นะครับ
น้องหรือลูกน้องหรือลูก
เอาวางถ่านตรงนี้นะครับ น้อง น้องครับน้องครับ น้องครับ ขออภัยครับ พูดผิดครับ น้องครับ น้อง
ผมมองไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย
ก็ มาเดี๋ยวผมปรับแสงให้ครับ
ผมปรับเป็นนะครับ
ครับครับผมก็มองเห็นนะ เดี๋ยว
เอาทำไมเผาแล้วมันไม่มีแสงวะ
เนี่ย
อ๋อมีละมีละ
แมวกล่องขาบนดิข้างบน
ไปเอาสิครับผมขุดอยู่ข้างล่างครับ
เอาคุณทำอย่างนี้ทำไมสวยดี
แล้ว
อย่างเงี้ย
ทำไมมันแท็ก
นี่แล้วก็อันนี้ได้เนื้อไก่แล้วครับ
เนื้อผมเนื้อผม
นะครับ ผมก็กำลังเผา
คุณเนื้อผม
ก็เอาไปสิครับ
ผมเผาไว้
เสร็จแล้วครับ เอาไปเลย
เอาตัวครับลงมายังอ่ะ
ยังอยู่ตรงเอ้าคุณไม่เก็บอ่ะ
ผมขึ้นไปเก็บก่อน
อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงริมบ้านนะ
ประเด็นคือถ้ากูเสร็จแล้วกูจะได้เล่นตอนไหน
อุ้ย งั้นก็ไม่ต้องเล่นนะบนหน้าแล้วกัน
เอ้าก็จะเสร็จแล้วน่ะ
เอาไปครับ อยู่ใต้ กล่องครับลงมาแล้วครับ
เออ ลงมาแล้วครับ
ง่ายวิเกนเดอะบูทนะครับ กำลังเผาถ่านนะคุณเอาไปทำทอดนะ
เข้า เข้าห้องกูปะล่ะ เอาปะ เข้าห้องกูปะ มาครับอะเข้าห้องกูปะ
พอคลิปดิ
เข้าห้องกูปะ มาครับอะ
หยุดคลิปก่อน
ก็ มาต่อเลยครับ
เดี๋ยวขุดไปทางนู้นนะผม
ครับครับ ไม่ต้องขุดมากครับแค่นี้ครับ ไม่ต้องครับแล้วคุณขุดไปทางนู้น
โอ้ยให้มันใหญ่ๆ ให้มันใหญ่ๆหน่อย
ไม่เอาขุดทางนู้นมันแบบนี้แหละก็ใหญ่แล้ว
ให้มันใหญ่ๆหน่อยมันเล็กเกิน
งั้นผมก็ต้องขยายตรงนี้ไป ขุดตรงนี้
ก็ใช่ไงแต่ผมขุดเองโอ้โหผมทำสวยบ้านนะเชื่อผมดิ เดี๋ยวคุณโดนฟาดด้วยไม้หน้าสาม เนี่ยดูไม้หน้าสามผมสิ
โอ้โห หูจิมจิม
คุณแหลกเหรอทำไมเฮ้ยเดี๋ยว คุณอุดหรืออะไรเนี่ย คุณหลบไปดิคุณหลบไปดิ
มันหล่น เฮ้ยอย่าขุด
เจอทรายเจอทรายเจอกาเวล
ครับกาเวลเวลก้าครับ แขน ครับหน้าเดี๋ยวเราจะไปดงดันครับก็สำหรับนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับโอเคครับจบครับบ๊ายบาย